เราไม่รู้ว่าลูกกับเจนเป็นอะไรบ้าง ในใจคิดอย่างเดียวว่าขอให้ยูจินกับเจนไม่เป็นไรขอไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วเขาก็มานั่งพูดตอนนี้เขาก็นั่งพูดปุ้งเลยรถปุ้งเลยบอก ตอนนั้นที่เจนรถคว่ำเหรอครับ แต่คนขับหลับใน
ตอนนั้นยิวไม่ได้ไปด้วย
ไปด้วยแต่ว่า เหลืออีก1 ชั่วโมงก่อนจะถึงบ้านเจนเขาเหมือนกับคลื่นไส้แล้วอยากไปขับเองคันเอาผาดผมพา2 คันพารถผมแล้วก็เอาผาด2 คัน เหลืออีก1 ชั่วโมงถึงบ้านตอนนั้นอยู่ประมาณสุราษฎร์ แล้วก็ คนขับอะเขาเปลี่ยนมาทั้งคืนคนที่ขับแล้วรถคว่ำอะเขาไม่ได้ขับมาเลยเหมือนที่หลายๆคนเข้าใจแบบว่าคนที่ว่าขับนานหรือเปล่าเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คนนั้นอะคือไม่ได้ขับมาเลยหลับมาตลอดทางอะแล้วก็เพิ่งมาขับได้10 นาทีแล้วก็หลับในรถคว่ำ คือเขาบอกว่าผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่บอกเขาบอกว่าเขาเกรงใจเพราะว่าคนอื่นเขาขับกันมาทั้งคืนแล้วเขาหลับมาเขาขับได้แค่10 นาทีเขาง่วงเขาแบบ โงกหลายทีแล้ว แต่ว่าเขาไม่กล้าบอกเขาเกรงใจสุดท้าย หลับนิดนึงก็ยาวไปเลย ลงข้างทางไปเลย คือ <laughs> เราไม่รู้ว่าลูกกับเจนเป็นอะไรบ้างเพราะว่าเจนโทรมาตอนนั้นนะว่าตัวเองรถคว่ำ แล้วก็ตัดสายไปเลย ผมบอกว่า ไม่ต้องทำอะไรตอนนี้แชร์โลมาก่อนแชร์โลมาก่อนอยู่ไหนแล้วเขาตกใจกันอยู่แบบรถคว่ำรถคว่ำช่วยด้วยแบบเนี้ยแล้วผมแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนผมก็เลยแบบขับรถ ไปหาป้อมตำรวจเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงปีใหม่มันจะมีป้อมแบบว่าบริการประชาชนอยู่ข้างทางผมก็พยายามให้เจ้าที่ตำรวจวอถาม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 กันมาว่าเกิดเหตุตรงไหนบ้าง ก็เจอก็ขับไป วิ่งไปหายูจินแล้วแบบ
ลูกแล้วแบบ
โอ
ใจ้หาย ต้องเข้าไป
คือ ไม่เป็นลมก็บุญแล้ว <laughs> ผมแบบในใจคิดอย่างเดียวว่าขอให้ยูจินกับเจนไม่เป็นไรขอไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออย่าให้เห็นเลือดอย่าให้มีเลือดถ้ามีเลือดผมน่าจะแบบ สติแตกแต่ว่าโชคดีพอไปเห็นแบบเจนนั่งร้องไห้ผมก็ไปปลอบแล้วก็ไปกอดยูจินว่าเป็นไรไหม ตอนแรกยูจินตกใจเขาแบบว่าผมไม่เคยเห็นลูกใจเสียแบบนั้นเลย แล้วเขาตกใจพอผมไปกอดเขาก็ดีขึ้น แล้วเขาก็มานั่งพูดตอนนี้เขาก็นั่งพูดปุ้งเลยรถปุ้งเลยบอก แล้วก็แบบป๊าป๊าช่วยพี่ช่วย
เจนเขาใจเสียขนาดไหน
เขาพูด ยูจินหน้าเสีย <laughs> เคยเห็นยูจินหน้าเสียปกติเห็นแต่หัวเราะ ยูจินหน้าเสียแบบใจลอยไปเลย
แล้วเจนล่ะ
เจนร้องไห้เจนก็ช็อกเจนเขาเป็น panic อยู่แล้ว แต่ว่าเจนเก่งมากคือเพราะว่าเขาหลับใช่ไหมหลับ เพราะว่าเขารู้สึกตัวว่ารถคว่ำเขาก็กระโดดไปคว้าลูกเลย อันนี้คือสปิริตของคนเป็นแม่ทั้งที่เขาก็กลัวมาก ตอนนี้เขาไปคอนเสิร์ต ตอนนี้เจนอยู่คอนเสิร์ตที่ได้ ผมก็บอกว่าไม่ให้ลูกไปแล้วลูกอยู่กับผม อันนี้เป็นการปรับเปลี่ยนแล้วก็ การรับงานแล้วก็บริหารจัดการให้ดีขึ้นคนขับรถอะไรก็แบบเช็คทุกอย่างนะครับเราไม่ประมาท แม่ก็พาทำบุญหลายที่ ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้น ก็เป็นความโชคดีครับอยากให้แบบเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนว่า อย่าประมาทในการใช้รถใช้ถนนอยากให้แบบว่า เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นอีกกับทุกคนเลยไม่อยากเห็นแล้วครับ